สวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอมเลาะทุ่งครับ เอฟ ซี เมื่อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งได้เดินทางมาติดตามตัวเลขครับน้องไม้แก้วครับน้องไม้แก้วเนาะครับเนาะนี่ น้องไม้แก้วเพิ่นฝันเห็นผู้เฒ่าครับ ผู้เฒ่าเจ้าที่เจ้าทางนี่แหละครับไปเอาเลขมาได้กองสลากครับ ยื่นลอตเตอรี่ให้น้องไม้แก้วครับยื่นลอตเตอรี่ให้น้องไม้แก้วสามแผ่นครับ เอฟ ซี มีเลขเด็ดๆอยู่ในหันน้ำโตแดงจึงคืงครับเนาะมีเลขอยู่ในลอตเตอรี่ผู้เฒ่าเอาลอตเตอรี่มาให้ครับมีเลขตัวแดงว่าซั่นครับสามตัวสองตัวสิเป็นตัวใดเนาะครับเนาะสวัสดีครับน้องไม้แก้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องไม้แก้วสวัสดีค่ะ
เด็กมีเซนส์ครับเด็กพารวย
สวัสดีค่ะ
เด็กเด็กมีเซนส์เด็กพารวยเนาะครับ เอฟ ซี เอาเว้าสู่ฟังนะครับน้องไม้แก้ว
หนูฝันว่าเห็นผีศาลเจ้าที่ค่ะ
ศาลเจ้าที่เลย
ค่ะเป็นผู้เฒ่าค่ะ
ครับ ครับ
เป็นผู้เฒ่าผมยาวยาวค่ะ
ครับ
แล้วเพิ่นเดินมาหาหนูค่ะ เพิ่นบอกว่าอยากได้ส่วนบุญส่วนกุศลค่ะ เพิ่นอยากกินผลไม้ค่ะ
อืม ศาลเจ้าที่เจ้าทางอยู่ไสล่ะครับ
อยู่ในบ้านหนูค่ะ
โอ้อยู่ในบ้านเนาะ
ค่ะ
ครับผม
แล้วเพิ่นก็เลยบอกว่าเพิ่นเอาเลขมาจากกองสลากค่ะ
ครับ
เพิ่นก็เลยเอาเลขมาให้หนูค่ะ
ครับผม
แล้วเพิ่นก็เอาลอตเตอรี่สามใบมาให้หนูค่ะ
อืมสามใบเลย
ค่ะ
ครับผม
แล้วหนูเปิดเบิ่งใบแรกเป็นสองสี่หนึ่งค่ะ ใบที่สองเป็นเก้าหนึ่งค่ะ
ครับ
แล้วหนูก็เปิดเบิ่งใบที่สามค่ะ ใบที่สามก็เป็นเก้าหนึ่งค่ะ
ครับอืม ใบแรกเป็นสองสี่หนึ่ง
ค่ะ
ใบที่สองก็เก้าหนึ่ง
ค่ะ
ใบที่สามก็เก้าหนึ่ง
ค่ะ
ครับ เอฟ ซี โอ้เพิ่นมาให้โชคเนาะ
ค่ะ
ครับ จั่งใดอีกครับบาดนี้
แล้วเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นเอาเลขนี้มาจากกองสลากค่ะ
ครับ
แล้วเพิ่นก็บอกว่าอย่าลืมผลไม้เพิ่นเด้อค่ะ
โอ้เพิ่นอยากได้อยากกินผลไม้
ค่ะ
ครับผมโอ้เจ้าที่เจ้าทางครับนี่ล่ะเจ้าที่เจ้าทางอยู่บ้านเพิ่นก็อยากกินผลไม้ อ้าวบ่ยากเนาะครับเนาะคันถ้ามีโชคใหญ่นี่สิเอาหลายปานใดก็ได้นี่สองสี่หนึ่งครับหรือว่าเก้าหนึ่งครับ จั่งใดอีกครับบาดนี้
แล้วหนูก็ เบิ่งเพิ่นดีดีเพิ่นก็เดินหายไปในศาลเลยค่ะ
อืมครับฝันมื้อใดครับ
ฝันเมื่อคืนนี้ล่ะค่ะ
ฝันเมื่อคืนนี่เนาะครับเนาะ ครับอ้าวเดี๋ยวสิขึ้นตัวเลขไว้ให้แคปหน้าจอครับผีแม่ลูกอ่อนมาหาบ่ครับ
ผีแม่ลูกอ่อนมาอยู่ค่ะ
เพิ่นมาบอกเลขบ่ครับ
เพิ่นมาบอกอยู่ค่ะ
ตัวใดครับ
สองเก้าค่ะ
สองเก้าตัวเก่าเนาะ
ค่ะ
อืม เบิ่นเพิ่นมาหามื้อใดครับผีแม่ลูกอ่อน
เพิ่นมาหานานแล้วค่ะ
อืมมาหานานแล้วเนาะอันนั้นเป็นคลิปแรกสองเก้าครับ
ค่ะ
เอฟ ซี มามื้อนี้เป็นเจ้าที่เจ้าทางมาบอกครับเอาทองมีสามดาวถามหยังอีกครับ
ผีแม่ชีมาอยู่บ่คะ
บ่มาค่ะ
อืม
ผีแม่ชีบ่ได้มา
ผู้เฒ่าเจ้าที่เนาะมาให้เลขเอาลอตเตอรี่มาให้น้องไม้แก้วงวดวันที่สิบหกมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับอุ้ยเพิ่นอยากได้ส่วนบุญส่วนกุศลครับจังได๋อีกครับบาดนี้
เพิ่นก็เดินหายเข้าศาลไปเลยค่ะ
โอ้ มีมีซ้ำนี่
ค่ะ
ครับผมฝันสั้นๆเนาะเอาฝันสั้นๆก็เอาสั้นๆครับ เอฟ ซี ครับขอบคุณครับน้องไม้แก้วครับขอบคุณครับสวัสดี
ขอบคุณค่ะน้องไม้แก้ว
สวัสดีค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่
สวัสดี
ครับผม
ะ
ค่ะ
อันนี้เคยถูกเป็นล้านมาแล้วครับ เอฟ ซี เคยถูกเป็นล้านมาแล้วกับผีแม่ลูกอ่อนนี่สองเก้าครับส่วนเจ้าที่เจ้าทางเนี่ยครับนี่มาหาครับสองสี่หนึ่ง สองสี่หนึ่งตัดเลนครับเลขสองตัวก็คือเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งหนึ่งเก้ากลับกันนำจักหน่อยเนาะครับเนาะก็ตรงกันหลายหมองครับตรงกันหลายหมองหลายสำนักที่ที่บ่าวแอมเราทงไปหามาฝาก เอฟ ซี งวดนี้ขอให้มีโชคใหญ่ครับกดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะมื้อนี้ครับ เอฟ ซี บ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐาน ให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ ขอขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่ได้เลย วิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ